ฉันต้องทำอะไร
โอ้โห ชันเลย ชันเลย
โอนเงินเช็คชื่อเหรอครับ
ชันเลย
ขอบคุณสามพันบาทนะครับวอดอลลาร์ขอบคุณนะครับ
ชันเลย โอ้โหชันเลย
thank you นะอาริโกโต
เด็กเก็บรถเมื่อวานนี่เองชันเลย เจอกันครับเดินทางปลอดภัยครับคนสวย
ดูหมิ่นมากนะครับอุ้ย
โอเคครับ
ฝากกดตังค์หน่อยเดี๋ยวพี่โอนให้
เพเซีย
ว่าไง
โอนให้เขาเท่าไหร่นะ
ใบตอง
คิดถึงจัง
ทึ่งเหมือนกัน
ทำไรอยู่หรอ
ไม่ได้ทำอะไร
<laughs> เหนื่อยทำไม
กูมึงเนอกูก็เนอแค่นั้นเอง
เออมึงมากับใครอะ
นะถามดิ ลุงข้างบ้านหรือเปล่า
สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโรดีจ้า
โรดี้เหรอจ๊ะ
ใช่จ้า
มีหวานใจอะยังขออนุญาตถามนะ
กูนี่ไง
<laughs> ทำไมขี้ห่วงจังอะ ทำไรเฮ้ย
กูฟ้องบาก้าแค่นั้นแหละ
กลับได้ไม่ได้ไง
โอ้ยอย่าฟ้องอย่าฟ้อง ทำอะไรก็ผิด โดนคุมกำเนิดตลอด กินเพลงก่อนกูนี่ไง <laughs> พัดขี้ห่วงอ่ะฮาน่า ไปนอนเตียงก่อนไม่ไหวว่ะจุกตุย พี่มีสู้เขาพี่มีสู้เขา
เออ
โอ้ยคุณตำรวจยิงคน พี่มีทำได้หนูรู้สู้สู้
ห้าใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่ได้มันก็ตั้งสิบนาที
ใส่บิลแล้วหนึ่งคนออกไปจะเอาสองคนรวมเป็นหนึ่งอะไรอย่างนี้เพื่อความประหยัดอะไรอย่างนี้ประหยัดอดออม
<laughs> ไปขึ้นไปดีกว่าวะ กลับไปเอารถดีกว่า
ไป ตรงโอเวอร์ปั๊มโอเวอร์
เดี๋ยวขออนุญาตใส่บิลแป๊บหนึ่งครับยังยังไม่ได้ใส่บิลเลยครับผมเดินมา
อ้าว
ไอ้ตุ้นหนีหรอ
แป๊บหนึ่งครับยืนตรงนี้แหละหนูยืนตรงนี้แหละ
ไม่มีเขาต้อง
ครับ
จะไม่อยู่
ใจหนุ่ม คนใจร้ายตำรวจใจร้าย
วันสิบนาทีใบเดียวก็ไม่ได้
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับปุง
ไอครับฟาน
อะไรนะครับ
ทำอะไรครับ
ไปจกปูนกับพี่มี่มาครับโดนตำรวจจับด้วยอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โห
เสียใจด้วยครับ
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรเหรอครับไม่ได้ไปโลกอนาคตเหรอครับ
เดี๋ยวจะไปละครับ
จะไปแล้วเหรอครับ
ใช่เข้ามาหาเฉยๆไง
มาหาใครอ่ะ
มาหาหนูไง
จริงเหรอ จะจะไปแล้ว
ผู้เล่น <laughs>
รู้อยู่แล้วแหละความจริงอ่ะ
อ่าหยอก
ไม่รู้อยู่แล้วแหละ
ไม่ มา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 ต่อสะพานเวลา
จะรู้อยู่แล้วล่ะ
ต่อสะพานเวลาแล้วก็มาหาหนูด้วยไงรู้อยู่แล้วอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดพอทำไมนี่
สะพานเวลาไม่ใช่ครับ
ตัดพอทำไมอะครับ
ไม่ใช่นะ
ทำไมครับ
ฮะ ว่างี้นะครับ ได้ยินไหม
คำ
ฮะ ได้ยินแต่คำคำ
ก็ ก็มาต่อมาต่อสะพานเวลาครับแล้วก็มาโทรหาหนูได้ ยังไงข้อความหา
ต่อ อะไรครับ
ไม่เห็นหรือไงที่ข้อความหา
เห็นแล้วได้เห็นข้อความไหมครับมันมีเพลงด้วยนะ ใครไดโนเสาร์ครับ
เสาอะไรครับ
ใครไดโนเสาร์ไปฟังด้วยนะครับชื่อเพลงอ่ะ
อ๋อ
โอ
ทำไมต้องขายไดโนเสาร์ครับ
้ ไม่รู้คนตั้งเขาตั้งว่าไข่ไดโนเสาร์อ่ะ
ไข่ไดโนเสาร์เลยล่ะครับ
ไข่ไดโนเสาร์เลยครับ
คุยกับชายแน่เลยเสียงแบบนี้
ไข่ไดโนเสาร์เลยล่ะครับ
<laughs> พี่มี่
คุยกับใครอะ
อุ้ยพี่มี่ ใช่ครับไข่ไดโนเสาร์สีสีดำคืออะไรครับ
สีดำเลยครับ ไข่ไดโนเสาร์หรือไข่ดำไดโนเสาร์นะครับ
ใครไดโนเสาร์เฉย
ไม่ใช่ไข่ดำไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์
เฮ้ยสวัสดีครับเสือ
ไข่ไดโนเสาร์เลยล่ะครับ
ไดโนเสาร์เลย
ถ้าคำเดี๋ยวไปฟังนะครับ
ฟังด้วยนะครับเมื่อวานฟังหรือยังครับเพลงหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวไป
เรียกช่างละ
เพลงอะไรนะ
รอก่อน
ปาโก้ปาโก้ปะ
ไม่ใช่วันเมื่อวานส่งไปให้อะครับ
หวานไม่อยู่อะไม่ได้เข้า
ส่งเพลงให้ผู้ชายด้วยว่ะ
เพลงมองฟ้า
มองฟ้าเหรอ
อืม
มองฟ้าแล้วเห็นหนูไหม
แล้วแล้วมีไหมครับท้องฟ้าของพี่มีหนูไหม
แต่ดาวอ่ะ
มีแต่ดาวเหรอครับ
ไหนคือหนูอ่ะ ใช่
เยอะไปหมดเลยดิ
แล้ว แล้วแล้วดาวดวงไหนของหนูอ่ะ
เสียงผู้ชายเฉย
ดาวดวงไหนเป็นหนูอ่ะ
ดาวดวงไหนล่ะครับทำไมครับพี่มีดาวเยอะเหรอ
อ่าเจอละ ดาวจ้วนดาวจ้วนเจอละดาวจ้วน
ไม่ครับ
ไม่
นี่แค่หนูครับ
ดาวกวน พี่มี่
ดาวจ้วนดาวจ้วนดาวจ้วน
<laughs> ไม่ใช่จ้วน ดาวกวน
จ้วน ดาวจ้วนดาวจ้วน
พี่มี่ อะไรเฮ้ย
ดาวจ้วน
ไม่จ้วน
ดาวจ้วน
ดาวเยอะแปลว่ามีเยอะใช่ไหมครับ
หนูลองมองบนฟ้าสิหนูเห็นดาวดวงเดียวหรือไง
เรามองขึ้นไปบนฟ้า เห็นหลายดวงเลยครับ
ดาวจ้วนอ่ะดาวจ้วนอ่ะ
พี่เลย
จ้วนอ่ะ
ไอ้อ้วน
อะอะไรนะ
อุ้ยเรียกกันแหละอ้วนละ
ไอ้อ้วน
หนูนั่นแหละไอ้อ้วน
พี่แหละอ้วน
ดาวจ้วน
พี่มี่ก็อ้วน
เออ
จุนอ้วน
บากวน
เอ้ยอ้วน
จ้วน
บา
นี่หมายถึงในไหนเนาะ
บากวน
จ้วน
อุ้ย
จุนจ้วนจุนจ้วน
เรียกกันในอ้วนด้วย
บากวนบากวน
จ้วน
เรียกกันในอ้วนนี่หมายถึงในไหนเนา
บากวน
จุนจ้วน
ะ
ข้างในพี่มี่
อ๋อ
อะไรครับ
อะไรนะครับ
นี่ก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
ดูแลป้าหนูด้วยนะ
ได้ครับ
ครับ
ครับ
<laughs> พี่แม่ พี่มีร้ายมากเลยนะ
ใครเหรอ
ไม่น่าเลย
คือใครอ่ะ
เขาคือบาร์บี้กวนครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบาร์บี้กวน
บาร์บี้อ้วนบาร์บี้กันเหรอ
บาร์บี้กวน ใช่บาร์บี้กวน
คนแก๊งไหนอ่ะ
บาร์บี้กวนครับ
แก๊งไหนเขาอยู่แก๊งไหน
อุ้ย
นี่มีเขินส่งข้อความหากันด้วย
ไม่ไม่เขินครับโท รักเธอคนเดียวอุ้ยน่ากลัวเหมือนกัน
สวัสดีครับช่างกระเป๋าห้าห้าแปดครับ
สวัสดีครับ ห้าห้าแปดนะครับ
ใช่ครับ
ได้ไหมครับ พี่เจ้าขาเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่มีเอ้ยมีเจ้าโอซีเฉยเลย
ใส่ล้อด้วยนะครับ
ฟุงรออยู่เหรอ
เออกี่ล้อคะ
สี่ล้อเลยครับ
นั่นไง
โอ้ยพี่มี่ถ่ายหนูเหรอ น่ารักจัง
เธอ
สี่ล้อเพิ่มอีกแปดร้อยครับห้าห้าแปดครับ
ห้าห้าแปด
ครับ
เพิ่มแปดร้อยใช่ไหม
ใช่ครับล้อละสองร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ใจร้ายมากนะ
ไหนพาไปเจอหน่อยอยากเจอบาร์บีกันอะไรนั่นอ่ะ
ไม่รู้ครับน่าจะอยู่เลนเคียวครับ
ใช่เหรออยู่ในเขียวด้วย
อ้าว เขาบอกเขาจะไปโลกอนาคตไม่รู้ว่าเขาไปหรือยัง
อ๋อ เรามีปะเรายังไม่ได้ใช่ไหม ไอ้ไวลิสที่นั่นอ่ะ
ที่นู่นนะครับเดี๋ยวต้องสอบพรุ่งนี้ครับ แต่เรา
อ๋อสรุปต้องคือต้องสอบใช่ไหม
ไม่แน่ใจเลยครับหนูไม่กล้าขออยากลองสอบดูครับถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
โอเค
แต่น่าสนุกนะหนูอยากเล่นอยู่แล้วอ่ะ แต่ไม่กล้าไปครับ
เดี๋ยวไปหาใครหรือเปล่าเนาะ
ไม่มีนั่นแหละหนูกลัวคนคิดแบบนั้นก็เลยไม่กล้าไป
อ๋อ
อ่ะ โอ้
เราก็บอกอย่างนี้ไปตามหารักแท้ครับ
อุ้ย <laughs> รักแท้อยู่ทุกที่เลยครับ
อยู่นิ่งๆนี่คือมีหลายคนเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
มีพี่มี่คนเดียวหนูก็พอแล้วครับอุ้ยที่ขวาค้าง
ไปดูก่อนว่าไปหรือยัง อยากเห็นหน้าเว้ยไอ้อ้วนเนี่ย
น่าจะไปอะครับ
ไอ้ไหนเขาอยู่ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ไม่อยู่แล้วครับ
รู้ได้ไงเอ้ยสวัสดีครับใช่อ้วนหรือเปล่า
เออ ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไออ้วนวันนี้ใส่สูทครับ
สวัสดีครับใช่อ้วนหรือเปล่า
ไออ้วนไม่อยู่แล้วครับ
เขาอยู่อยู่แก๊งอะไรเขาอยู่แก๊งอะไร ฮะ
อยู่แก๊งออควีนครับเขาใส่สูทสีขาวอ่ะ
โอ้ ขี้โม้นะ
เขาชื่อมีมี่ครับ
สามศูนย์หนึ่งสามเก้า
ไอ้จุนมีมีมีหนุ่มด้วยไว้ชม
สามศูนย์หนึ่งสามเก้า อีกแล้วเหรอ
เออเรียกกันไอ้อ้วนไอ้อ้วนด้วยอะ
ไม่ชอบ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปฟ้อง มาโทนี่
ไม่เอาของป้ารู้แล้วป้ารู้แล้ว
รู้ว่าเรามีหนุ่ม
ใช่ <laughs> โดนกดไปแล้วรอบนึงครับ
ดีจริง งั้นต้องบอกอีกรอบนึงแล้วแหละ บอกว่าจะไปเจอผู้ชายมาอีกแล้ว
ไม่ใช่ป้าป้าบอกป้าบอกคุยกันได้ครับ
คุยกันได้แบบเป็นเพื่อน
แบบพี่น้อง
แบบพี่น้องด้วย
<laughs>
วงเล็บแบบพี่น้อง
บ้าผู้ชายเลยค่ะ เอ้ยเอา
ป้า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 หนูไม่ได้ทำอะไรหนูไม่ได้ทำอะไร
จบปูตำรวจโคตรเยอะเลย โดนรังแกเฉย ถามว่าอยู่แก๊งอะไรก็ไม่บอกกลัวรู้แน่เลย
เขาใส่สูทสีขาวไงครับ
สีขาวเหรอ
อยู่แก๊งออควีน
ขี้โม้ถ้ายืนแลนเขียวก็มีอยู่ไม่กี่แก๊งหรอกแก๊งทางขวานี่ปะ
โอ้ยไม่น่าละมาลายเขียวบ่อย
แก๊งแก๊งตั้งนู้นนะครับ
ใช่เหรอ ตรงนู้น ตรงนู้นแก๊งอะไรยืนอ่ะ ดูไว้เหรอ
ใครคุยกับใครในดูไว้เนี่ย
เออคุยกับใครอ่ะ
ไม่ใช่คุยแบบนั้นครับเป็นฟุงหลานกัน
เป็นคุณหลานกันเหรอ
เป็นฟุงฟานกัน
โอ้ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
เด็กน้อยอยากจะไปเอาแบบเอาลุงเป็นแฟน
โอ้
ไหนขอชื่อลุงหน่อยดิย่ามันนิสัยดีบ่
ไหนขอฟังหน่อยดิ
ตาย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 
ไหนขอขอตัวย่ออ่ะขอตัวย่อ
บอกเขาชื่อบาบากวนครับ
โอ้ยตายแล้วเอาเฮียบาร์ด้วยนะ
บาก้าเหรอ ใช่เหรอ
ติดไปติดคารมมันซะแล้วตายตายตายแล้ว
อือ
แบบแบบทรงแบบทรงลุงหลานอะแบบทรงแบบใกล้ชิดอะไอ้เหี้ย แล้วก็แบบ
ลุงหลานเขาเรียกกันในอ้วนด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับ เป็นลุงหลานกันครับ
เหรอ
นะครับ
เกี่ยวกับการ
เขาเขาเขามีแอบคุยกับใครบ้างไหม
เกี่ยวกับการเหรอ
ย
รู้รู้ไหมครับเขาคุยกับใครไหม ในออคุยนี่มีไหมครับ
ยังไม่มีครับ
ไม่มีเหรอครับ
เขาเคยเป็นเป็นแฟนเก่าสิริอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โห โลกมันแคบจัง
ใครหนีมากใครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวนี้ป้าสิริไม่มายืนด้วยเหรอครับ
จำเพื่อนตัวเองไม่ได้ว่า
เฮลเหรอ ทำไมลำคอกระตุกวะ
กระตุกมากมาก
จริงเหรอ
เออ เฮลเฮลเปลี่ยนเปลี่ยนไปไงแต่งชุดไม่เหมือนเฮล
เดี๋ยวมานะครับ
ไปย้อมผมคู่อะไรอย่างเงี้ย
โลกโคตรโลกโคตรกลมอ่ะ แต่ที่ข้างรักบ้าวิ เขาทำให้ใจผมไว้ อะไร เป็นงั้น เปล่า เธอนั้นมาทำให้ใจฉันไว้ นั้นยังเป็นรุนแรงอย่างนี้ ให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที ก็พอนั้นมาทำให้ใจฉันไว้ ให้ใจของฉันนั้นยังเป็นแรงอย่างนี้ วัดมันแคบกลมจริงเออกลมจริง อุบรา <coughs> ว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยก็ใครที่ฉันมาก่อนทำใจมันวันมันไหว ให้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด โอ้ โอ้
ซื้อ
คนเยอะจังอ่ะ
เผื่อเผื่อไว้สองพันห้าก่อนปะ
อ๋อเดี๋ยวไปแจกที่นู่นใช่ไหม
ตีมากลมๆอ่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับผม
ต้องซื้อรอบ
เออแล้วลอก
เอาไปเองปะ
โรงแรม
หลานจุนอีนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย กา
ใครไม่มีหรือเปล่าอ่ะ
ก็ได้ ห้าสิบก็ได้
ลอก
มันเยอะ
จะเป็นทุกคนพี่
เอาของตัวเองไหมรอบ
ดีนะมี
กี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกกับไอ้นั่นอีกเท่าไหร่วะ ยี่สิบอันน่ะมึงซื้อไปเลยยี่สิบอันน่ะลอกอ่ะ
กระเป๋าอะไรแบน
พี่ก๊อตต่ออะไรพี่
เก้าศูนย์แปด
ลอกแจกเหรอพี่
เก้าศูนย์แปด
ต้องทำหลายๆรอบ
มันตกปลา
พี่กระเป๋า
สักแลน
เจ็ดสามหก
แดงส้มเลยพี่
แลนที่มันกดตังค์ได้อะ
อะไรนะ
แลนที่กดตังค์ได้
แลนมิน
แลนมิน หรือไม่ก็อะไรอะตรงนี้ก็
มึงไปเอาดีกว่าง่ายกว่ากูว่า
พี่หลงครับเอ่ออันนี้คือบังเดินทางแล้วเหรอ
ยังครับ
ถ้าอย่างนั้นมันยังได้
งั้นเงินค่าเกาะผมให้พี่นะ เพราะว่า
เออเงินแกก็มาเอาไว้ที่พี่เลย
ใช่เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนนี้หลัง
ไอแวนไปไหนแล้วไอแวนไอแวนอยู่ไหน
มีเจ้าของเรือหลงไอเข็มมาไหมเจ็ดเก้าศูนย์
อันนี้ผมอยาก
อะไรพี่
ก็กระเป๋าอะไรก่อน
แป๊บนึงพี่เก็บตังค์ก่อน
พี่หลงใคร
เอามาเยอะจังอะ
เจ็ดสามหกครับพี่
นั้นมาทำให้ใจฉันไหวเผลอกดไม่กดผิด
ชาลีน่าจะมีปะ
แล้วอย่างนี้
เฮ้ยเพนเอดีมันต้องพกไปเยอะนะเว้ย
ไม่ต้องพกไปเลยไม่ต้องพกไปเลย
ใช่สองหมื่นใช่ครับ
ใช่
ตอนลอกกันนั่นน่ะหลงลอกไอ้ลอกตกปลาไงอันละสองหมื่น
ก็เดี๋ยวไปรวมไงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพื่อนเดี๋ยวไปซื้อตรงนู้น
ไปรวมตรงไหนอะแดนขาวไหม
เออตักใช้คนหนึ่ง
พี่หลงพี่หลงพี่หลงได้ผมปะ
ทำไม
นี่เป็นเราแล้วผม
ใครจะไปบ้างนอกจากพี่บัง
ไม่รู้อ่ะตอนแรกมันเอาไปเยอะแต่ตอนนี้
เดี๋ยวสองทุ่มไปไปเมืองอีกเมืองนึงนะคะไปโปรโมทเมืองครับ
ก็ลอย
ชื่อประเทศวันดีแลนด์หนูเข้าไปลองเล่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
เมืองน่ารักนะ
ก่อนรีเที่ยงคืนผมเอาเงินค่ากล่องให้
เมืองน่ารักอ่ะลงแบบน่ารักอ่ะ
ค่ายหัวไว้ก็ได้นะแต่นาน
หายไปแล้วกับโลกอนาคต
ไอ้บา
ครับ
ร้องเพลงจีบหลานกูอ่ะ
ร้องเพลงเฉยๆครับพี่
ไปแดนขาว
พี่สกอตไม่ไปใช่ไหม
ไม่ครับอยู่ที่นี่บา
เดี๋ยวหนูอยู่อยู่ช่วยดูไว้เอง หนูจะเข้าดูไว้ให้ได้
มานี่แล้วครับมานี่แล้วมานี่แล้ว
เหมือนหมาเลยว่ะเขาเรียกก็ไป ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที่ โอ้สูงจัง เขาจะมานี่เร็วโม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 อ่ะเมื่อกี้อารมณ์นั้นเลยอ่ะ เหมือนข้างล่างเขาไม่ได้ยินอ่ะเหมือน
ใช่ใช่
อุ้ย ยายายา
ตกนะตกนะตกตายนะเข็มชุด เห็นทะเลไหมครับ
เห็นครับ
ดีแล้วครับ ไม่ไม่เห็น
แล้วเห็นทะเลไหมครับ
เห็นครับ
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนผมทรงผมอะไรเนี่ย
เป็นหมีภู
หมีภูกินน้ำผึ้ง
ใช่ เป็นหมีภู วันนี้เป็นชาลีบาว น้ำผึ้ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ น้ำผึ้ง
น้ำพุ่ง
น้ำผึ้ง
น้ำพุ่ง
ทำไมอะครับแปลกแล้ว
ไม่แปลกครับ แปลกก็ได้
แปลกตรงไหน ไม่น่ารักหรอครับ
เปล่าครับไม่ได้พูดอะไรเลย ถ้ากระโดดไปจะตายไหมครับ
ตายลองโดดไหม
ไม่โดดดีกว่าครับเดี๋ยวไม่มีคนไปเก็บ
โดดไหมเนอะพาโดด
ไม่เอาครับ แต่เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ไปนานครับ
บอกไม่ได้ครับ การที่เราข้ามเวลาบ่อยๆเนี่ย มันไม่ดีต่อตัวตัวเรานะ
ครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ลุงมาลุงมา โอ้
ใครเครียด
ตกใจตกใจ
มาใครเครียดมาใครเครียด
ดูแลป้าหนูด้วยนะ
รู้เรื่อง
ลุงบังก็ไปเหรอครับ
ใช่ครับต้องมารับคำ
ดูแลหมดเลยนะ
เดี๋ยวรอมารับค
ดูแลให้หมดเลยนะ
ำได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
ครับ เขามาเพื่อบอกลาอ่ะทุกคน ดูดูทะเลก่อนละกัน ขออนุญาตทำใจนะ
พี่หรือไม่ก็พี่บอกพี่บังก็ได้ นี่ตรงนี้
ขอมาเพื่อบอกลาทุกคน ไม่มีอีกแล้ว
ใช่เหรอว่าด้วยอย่างนั้น
จานบาก้าเวอร์เวอร์ไปปะ อันนี้เวอร์ไปปะ
เฮียนี่มันปีสองพันยี่สิบสองแล้วเหรอวะ
ไปละ
อุ้ยน่ารักเหมือนกันนะ เห็นหลังของเด็กตัวน้อยๆอ่ะ จะไม่มีใครดูแลแล้ว
ต่อยทำไมอะครับ
ฝากไว้ก่อนครับมาเอาคืนด้วยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวรีบมาคืนนะ อย่าอยู่ใกล้บริเวณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดน สะเก็ดไฟ
จะกินไฟ
ไว้เจอกันนะครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
ว้าไปเลยครับ <laughs> ไปแล้ว ขอมาเพื่อบอกลา ไม่ต้องขยับไปนิดนึงปะ นี่เนี่ยตัวเนี้ยแบบในเงามืดเลยอะ เออเอกอาร์ตไม่ไหวอ่ะ เอกอาร์ตจัด <laughs> คนเอกอาร์ตอ่ะ มันยังเป็นได้ไง